สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับ ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนๆสมาชิกของเราได้เจอปัญหามาเยอะแล้ว ก็เลยอยากจะเอาตรงนี้มานำเสนอพี่น้องนะครับเผื่อวิธีแก้ปัญหาเนี่ยพี่น้องจะได้เอาไปปฏิบัติได้ในพื้นที่ของตัวเองที่มีปัญหานะครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ ใบกล้วย ที่มันเป็นแหว่งๆเหลืองๆเนี่ยครับนี่ พี่น้องบางท่านที่ทักเข้ามาว่าอาจารย์ ครับอาจารย์ครับนี่กล้วยตายพรายเนี่ย จะแก้ปัญหายังไงและมันสาเหตุเกิดจากอะไร ไอ้ตรงนี้เนี่ยเราขอออกตัวนะครับว่าตายพรายเนี่ย ตั้งแต่เราทำสวนมาปลูกกล้วยมาเนี่ย เราไม่เคยเจอปัญหานี้เลยนะครับเนื่องจากว่า เราปลูกกล้วยไม่ขุดหลุมนะครับพอเราปลูกไม่ขุดหลุมปุ๊บเนี่ย หลุมเราเนี่ยมันจะเป็นเนินหลังเต่าเขาเรียกว่าเหมือนกระทะคว่ำนะครับเป็นหลังเต่าพอเรารดน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยมันก็จะ ราดออกไปเลยมันจะไม่ขังนะครับพอน้ำไม่ขังปั๊บ สาเหตุที่เราปลูกไม่ขุดหลุมเนี่ยออกซิเจนเนี่ยเขาจะแทรกซึมได้ ตลอดเวลา นะครับเขาจะแทรกซึมได้ตลอดเวลาเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อออกซิเจนแทรกซึมตลอดเวลาเนี่ยรากพืชก็แข็งแรงแล้วก็กระจายเร็วเติบโตเร็วนะครับทำให้รากพืชเราแข็งแรง แต่สาเหตุที่ใบเหลืองๆเนี่ยของเกษตรกรเนี่ยพี่น้องดูดีๆนะครับบางทีมันอาจจะไม่ใช่ตายพรายเหมือนของเราเนี่ยครับ ใบกล้วยนั้นเราจะเหลืองบางที ถ้าคนมาเห็นก็บอกจะเป็นตายพรายแต่ที่นี่ไม่ใช่ สาเหตุมาจากไอ้ตัวนี้เนี่ยไอ้ตัวเจ้าปัญหานะครับนี่ จะให้ดูใกล้ๆนะครับพี่น้อง พี่น้องจะมองเห็นหรือเปล่าเนาะครับเนี่ยฮะใกล้ๆเนี่ยครับ มันเป็นหนอนผีเสื้อพี่น้องเนี่ยผีเสื้อเขาจะมาวางไข่ไว้เขาจะกินอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม กินแล้วเขาก็จะขี้นะเขาจะกินจนแบบ ทั้งใบเลยแหละครับ เขาจะกินจนกว่าเขาจะ ฟักออกมาเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็จะบินเป็นผีเสื้อไปนะครับแต่ตรงนี้นี่ครับนี่เห็นไหมครับ แล้วใบกล้วยเนี่ยมันจะแห้งเลยนะครับ กินทั้งข้างล่างใบนะครับทั้งใต้ใบ ทั้งบนใบนะครับนี่เขาจะกินกันเพียบเลย ทีนี้เนี่ย กล้วยเราก็เลยจะเกิดเหลืองใบเสียใบนี้จะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกอาจจะเป็นปัญหาเดียวกันแต่ว่าใบมันเหลืองอาจจะเข้าใจว่าเป็นตายพรายนะครับทีนี้ ในเมื่อเป็นหนอนเนี่ย วิธีแก้ ในระบบการทำเกษตรกรรมแบบไร้สารพิษ 100% ของเราเนี่ยครับคือเราจะไม่ทำลายนะครับเพราะว่าหนอนพวกนี้เนี่ยพี่น้อง เวลาเขาเป็นผีเสื้อเนี่ยอย่างพวกพืชผลไม้ผลชนิดต่างๆในตอนนี้นี่เขาก็ไปผสมเกสรให้เรานะครับเขามีโทษแล้วเขาก็มีประโยชน์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ฆ่า เราจะไม่ทำลายชีวิตนะครับ วิธีแก้ก็คือพี่น้องครับ เห็นไหมครับนี่เขาเคาะออกเขาก็หลุดแล้ว นี่ฮะหรือไม่ก็ปัดปัดนี่ฮะหลุดแล้ว ข้างล่างเห็นไหมครับพี่น้อง มองเห็นหรือเปล่าเนาะกล้อง เห็นไหมครับ มันจะมีเกาะอยู่ตามใต้ใบด้วยพี่น้องอยู่ตามใต้ใบก็จะมีนี่นะครับเขาจะกินหมดทั้งใบเลยนะฮะวิธีแก้ก็คือปัดออกครับพี่น้อง ปัดออก ปัดออกไม่ฆ่านะครับไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับพี่น้อง ไม่ฆ่ากันครับ เขามีโทษเขาก็มีประโยชน์ด้วยแค่ปัดออกพี่น้องนี่ เคาะพี่น้องนี่ฮะ เห็นไหมก็เคาะ พอเคาะแล้วปั๊บเขาก็หลุดแล้ว เนี่ยฮะ เนี่ยปัดออกเขาก็หลุดแล้ว พอหลุดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมากินใบไม้พวกข้างล่างนี้แทนนะฮะเขาจะกินข้างล่างนี้แทนเนี่ย เขาก็จะไม่รบกวนเราแล้วแต่ถ้ามันมีขึ้นมาอีกเราก็มาเคาะเหมือนเดิมเนี่ยครับพี่น้อง อย่าใช้ยาฆ่าแมลงนะพี่น้องนะ อันตรายครับอันตรายกับ ตัวเราเองแล้วก็ ผู้บริโภคด้วยอันตรายแม้กระทั่งจุลินทรีย์ที่อยู่ข้างล่างที่เขาทำงานให้เราตลอด24ชั่วโมงเนี่ยพี่น้อง นี่ฮะ ไม่ยากเลยแค่ปัดออกเนี่ยปัดออก เนี่ยฮะตะเวนดู ทางเราออกกำลังกายด้วยพี่น้องตะเวนดูสวนเรามีอะไรมารบกวนหรือเปล่าเราก็แค่ปัดออก เนี่ยฮะ เนี่ย สังเกตง่ายถ้ามีแมลงเนี่ยใบเขาก็ จะผิดปกติให้เรามีจุดสังเกตอยู่พี่น้องแล้วก็แค่มาปัดออกนะพี่น้องนะ อย่าใช้เคมีนะครับ ปัดออก พอปัดออกแล้วกว่าเขาจะขึ้นมาได้เนี่ยเขาก็ ใช้เวลาหลายวันพี่น้อง แต่ว่าข้างล่างนี้มีหญ้ามีอะไร เขาคงไม่ขึ้นมาแล้วแหละถ้าเขาร่วงลงไปแล้วพี่น้องเขาก็จะกินหญ้าพวกนี้แทนเนี่ย นี่คือระบบนิเวศพี่น้องนี่คือระบบนิเวศคือหญ้าพวกนี้เขาก็จะช่วยเราอีกแรงหนึ่งคือเขาจะช่วย ในการ ลดภาระเรื่องการ เข้าโจมตี พืชหลักของเรานะครับหญ้าพวกนี้จะช่วยเห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าระบบนิเวศเขาช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันพี่น้องเพราะฉะนั้นในพี่น้องนี่ อย่าฆ่าหญ้า อย่าถากหญ้าออกอย่าตัดหญ้าทิ้งนะครับ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละรกๆอย่างนี้แหละ รกๆอย่างนี้เนี่ยครับไอ้ที่คุมก็คุมไปหญ้ามันขึ้นมาก็ให้มันขึ้นไปนะครับอย่าไปสนใจมากมายเอาหูไปนาเอาตาไปไล่พี่น้องเพราะว่าระบบนิเวศเนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆมันให้แต่สิ่งดีๆพี่น้องเขาไม่เคยทำร้ายเราเลย นะครับนี่ ถ้าเจอแล้วก็ปัดออกสำรวจนะฮะสังเกตง่ายใบไหนที่เขามีเนี่ยเขาจะเป็นด่างๆจะมีรอยกินให้เราสังเกตอยู่หรอครับมีจุดสังเกตให้เราดูอยู่ เนี่ยแค่ปัดออกพี่น้องจบแล้ว ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ เนี่ย สะบัดสะบัดเขย่าเขย่านี่ก็หลุดแล้วพี่น้องนี่ ครับทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ของพี่น้องสวนไหนเนี่ย ถ้าไม่ใช่เกิดจากแมลงนะฮะใบเหลืองๆ ปัญหาที่สอง ที่เกิดจากให้ใบเหลืองเนี่ยเราอย่าเพิ่งแทงว่าเป็นโรคตายพรายนะครับ ให้พี่น้องสังเกตตามลำต้นเนี่ยฮะ มันอาจจะมีหนอนเจาะลำต้น ก็มาจากแมลงศัตรูพืชเรานี่แหละครับ ก็จะเจาะเข้าไปนะฮะเจาะลำต้น แล้วเขาก็จะไปอยู่ในแกนในกล้วยนะฮะ ไอ้กล้วยที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรียกว่าต้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากาบใบ ต้นจริงๆนั่นน่ะเขาคือหัวที่เราเรียกหัวกล้วยหรือว่าเง่ากล้วยนั่นคือต้นนะครับแต่นี่เขาเรียกกาบใบนะครับ เขาจะเจาะเข้าไปในลำต้นแล้วก็สังเกตง่ายๆมันจะมีวุ้นออกมาเป็นวุ้นใสๆเหมือน อะไรล่ะเขาเรียกไง เป็นวุ้นกันแล้วกันเป็นวุ้นใสๆเหมือนพวกเจลลี่อย่างเนี้ยฮะเป็นวุ้นออกมานั่นคือ กล้วยเราเนี่ยโดนแมลงเจาะเข้าทำลายแล้ว นะครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือ เกิดจากดินเป็นกรด อย่างแรงเนื่องจากว่าพี่น้องเนี่ยขุดหลุมลึก นะครับ พี่น้องขุดหลุมลึกแล้วก็เวลาเรารดน้ำเนี่ยน้ำมันอาจจะขังหรือว่าฝนตกเนี่ย ถ้าน้ำขังออกซิเจนไม่สามารถที่จะแทรกซึมได้ รากก็ขาดอากาศนะครับสองเมื่อออกซิเจน แทรกซึมไม่ได้เนี่ยดินมันจะแข็ง มันจะเกิดทำให้เกิดเป็นกรดนะครับเป็นกรด แล้วก็จะไปทำให้ระบบรากนี่เสียนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือเกิดจากฝนตกฝนชุกเนี่ยครับ ถ้าเราปลูกเริ่มแรกไม่ดีนะครับฝนชุกปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นให้เกิดโรคตายพรายนี่ง่ายมาก นะครับแต่ของเราเนี่ยทำไมถึงไม่เป็นตายพรายเพราะว่าเราไม่ขุดหลุมพี่น้องเราใช้วิธีเหมือนที่เราเคยนำเสนอพี่น้องไปนะครับแล้วเรายังมีพวก ไอ้ตัวที่เจ๋งๆอีกตัวหนึ่ง คือเจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ แทนที่เขาจะเป็นกรดเนี่ย ไอ้สังเคราะห์แสงนี่เขาเป็นด่างพอลงไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปปรับสภาพดินไม่ให้เกิดกลายเป็นกรดดินเนี่ยจะเป็นกลางตลอดเวลาเลยแค่เราใช้บ่อยๆนะครับเนี่ยครับ สาเหตุที่เขาเกิดทีนี้การแก้ปัญหาของโรคตายพรายที่พี่น้องทักเข้ามาเยอะๆเนี่ย นะครับ การแก้ปัญหาถ้าเกิดจากหนอนเจาะกอเนี่ยนะครับ หนอนเจาะต้นกล้วยเนี่ยการแก้ปัญหาพี่น้อง เราจะต้องทำดินเนี่ย ที่เป็นกรดเนี่ยให้กลายเป็น กลางโดยเอาด่างเข้าไปใส่นะครับ พอเอาด่างเข้าไปใส่ปุ๊บเนี่ย ด่างนี่จะหาได้จากไหนหนึ่งคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสองคือขี้เถ้าใต้เตาที่เราทำการแบบ ก่อไฟนะฮะใช้ฟืน แล้วก็หุงข้าวนึ่งข้าวทำกับข้าวเนี่ยเป็นแล้วมันเป็นขี้เถ้าขาวๆสีที่อยู่ใต้เตาเนี่ยครับขี้เถ้าพวกนั้นเนี่ยหนึ่งคือจะมีฤทธิ์เป็นด่าง สองคือจะมีธาตุโพแทสเซียมเข้ามาด้วย โพแทสเซียมซึ่งในเรื่องการทำให้ พวกผลเนี่ย ผลโตผลใหญ่ผลสวยความแข็งแรงของผลนะครับให้ขั้วเหนียวพวกนี้นะครับ เอาขี้เถ้าเนี่ยใต้เตาเนี่ยมาโรยฮะ โรยหนาๆต้นหนึ่งเนี่ยสัก2ถ้วยฮะ สัก2ถ้วยโรยแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มๆรดน้ำให้ชุ่มๆนะครับให้น้ำเนี่ยลงไปถึงดินถึงรากให้ได้ พอน้ำเนี่ย เขาจะละลายเอาความเป็นด่างของขี้เถ้าเนี่ยลงไปสู่รากพืช นะครับ พอถึงรากพืชปุ๊บรากพืชนี่ก็จะดูดความเป็นด่างเนี่ยเข้ามา แล้วก็จะเข้ามาสู่แกนกลางของกล้วย ไอ้พอแมลงที่มันอยู่ ในใจกลางกล้วยเนี่ยที่มันทำให้ใจกลางกล้วยมันเน่าเขาเรียกว่ากล้วยมันแกนเน่า ไอ้แมลงพวกนี้มันจะไม่ชอบด่างเพราะว่าความเป็นด่างนี่ทำให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะระคายเคืองหรือว่าไปยากมายากเขาก็จะ มุดออกมา นี่คือเป็นการไล่นะครับไล่โดยไม่ใช้เคมีไล่แบบ โดย เรียกว่าอะไรล่ะ โรยละม่อมนะครับบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นคือไล่เขาออกมา ฮะ พอความเป็นด่างเข้าไปเนี่ยเขาจะหนีครับเขาจะออกมาทางที่เขาเข้าไปนั่นแหละนะครับทีนี้ไอ้ความเป็นด่างเนี่ยเขาก็จะไปละลายความเป็นกรดนะครับ กล้วยเราก็จะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเขาไม่ดีก็มีทางเดียวคือพี่น้องต้องขุดออกละ ต้องทิ้งต้องตัดใจ แล้วก็นับจากวันนั้นเป็นต้นไปเนี่ย พี่น้องก็อย่าขุดหลุมกันแล้วกันนะครับคือป้องกัน การที่เขาเกิดตายพลายแล้วเนี่ยจากพี่น้องขุดหลุมลึกๆเนี่ยนี่เขาเรียกว่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ นะครับนั่นเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จากผมเคยบอกว่าสวนเรานี่ไม่เคยเจอตายพลายเพราะว่าเราแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุ เราป้องกันไว้เลย เรารู้ว่าถ้าขุดอย่างเงี้ยปลูกอย่างเงี้ยมันจะเกิดอย่างงี้ปัญหาตามมาคือเราก็ป้องกันไว้โดยการไม่ขุดหลุมนะครับ กล้วยเนี่ย ถ้าพี่น้อง ได้เง่าไปเนี่ยเหมือนที่เรากำลังจะส่งให้ท่านไปเนี่ยครับ ให้ตัดสั้นๆเลย ตัดให้แบบ เง่าขึ้นมาเนี่ยตัดขึ้นมาสัก 2-3 ข้อมือพอตัดแล้วก็ใส่ถุงดำไว้ก่อน ถ้ากล้วยที่ปลูกโดยการเพาะใส่ถุงดำดูอนุบาลไว้ก่อนเนี่ยเราจะได้ทรงสวยแบบนี้ครับพี่น้อง เนี่ยทรงสวยแบบนี้ สวยเหมือนกล้วยเพาะเนื้อเยื่อเลย สวยนะครับใบจะไม่ทิ้งเลยจะขึ้นเหมือนทรงเหมือนกล้วยเพาะเนื้อเยื่อเลยอันนี้กล้วยแค่เดือนกว่าๆ2 เดือนนะครับนี่จากต้นที่เพาะใส่ถุงดำไว้นะครับ นี่คือ กล้วยที่เพาะจากใส่ถุงดำก่อนแล้วเราตัดหน่อเตี้ยตัดหน่อสั้นเราจะได้ทรงสวยนะครับ ถ้าเราตัดหน่อสูงพี่น้อง ถ้าเราตัดหน่อสูง ข้อเสียคือ กล้วยเนี่ยเราปลูกใหม่เนี่ยถ้าเราตัดสูงเกินไปนะครับ น้ำอาหารที่รากเนี่ยเพราะว่ารากเราก็ต้องตัดออกนะครับให้เขาสร้างรากใหม่ถามว่าตัดรากออกแล้วเขาจะกินอาหารที่ไหนล่ะ กล้วยเนี่ยเขาจะสะสมอาหารในหัวเขาในเง่าเขาในต้นเขานะครับ กว่าเขาจะส่งอาหารขึ้นมาถึง ถึงยอดที่เราตัดเนี่ย ยิ่งไกลยิ่งช้านะครับพี่น้องยิ่งไกลยิ่งช้าเปรียบเสมือนว่าสมมติว่าเราเลี้ยงลูกสักคนเนี่ย ลูก แม่ทำกับข้าวมาให้ลูกนะถ้าลูกจะกินเนี่ยลูกไปกินที่ศาลากลางนะออกจากเนี่ยไปอีก10 กิโลนะ กับลูก ถ้าลูกจะกินข้าวเนี่ยแม่ทำมาให้ร้านดูบนโต๊ะกับข้าวในบ้านเรานะ อันไหนจะดีกว่ากันพี่น้องในเมื่อหิวข้าวเนี่ยไปกินที่โต๊ะกับนั่งรถไปกินอีก10 กิโล เหมือนกันครับพี่น้องถ้าเราตัดสูงอาหารที่ส่งกว่าจะมาถึงยอดเนี่ยมันจะใช้เวลา แล้วกล้วยเราก็จะเติบโตช้าแต่ถ้าเราตัดสั้นๆเนี่ย อาหารเนี่ยใช้เวลาลำเลียงมาแค่แป๊บเดียวมันก็ถึงแล้ว เราจะได้กล้วยที่โตไวแล้วก็ ยังไงล่ะ ทรงสวยพี่น้องมันมีแค่นี้จริงๆก็เลือกเอา จะเอาสั้นหรือจะเอาสูงเลือกเอา ถ้าตัดสั้นจะได้ทรงสวยอย่างนี้ ถ้าตัดสูงก็จะได้อีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะ อัปโหลดให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่วิธีการแก้ปัญหาตรงนี้นี่คิดว่าสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับ ก็หวังว่าปัญหานี้จะผ่านไป ปัญหาใหม่เราค่อยเอามาคุยกันแล้วก็จะทำคลิปตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้พี่น้อง เผื่อมีคลิปอะไรดีๆเนี่ยจะส่งถึงมือพี่น้องเลย ไม่ต้องไปเสิร์ชหากัน ครับผม สวัสดีครับ